พระอาจารย์ต้องลงมือทำเลยเนาะ
เพิ่นยังเฮ็ดเด้
เดี๋ยวประชุมพระอาจารย์ก่อน
เพิ่นว่าเป็นเด้เพิ่นเว้า
อืม พระอาจารย์
เดี๋ยวว่าเอาเด้อาจารย์ว่าเป็นอยู่สาม
สงสัยขังแน่นอนเลยข้าวทิพย์ปีนี้
อันนี้บวกใช่ไหม
บวกจ้าเป็นย่างๆไปนะยุ้ย เบอ ฟักทองกิโลแล้วก็โอ้มดแล้วก็ว่องไว้
ดูอะไรวะ กองเอเล่
เนาะ
จัดการ
ว้าวแม่เบน้ำลายแล้วกระเด็น
อ่ะ เบบอกว่าน้ำลายนี่เป็นยาวิเศษ <laughs> ฮะ
เรือแต่เรือแต่นั่นนะ
นี่ค่ะยูทูบเบอร์ดูมอแบทยูทูบเบอร์เงืดหลาย
เดินอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้นี่เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปรวมแล้วไม่น่าจะต่ำกว่าสิบโล
เอาออกมาชูมหน่อยที่อันนี้ แม่แรมออกมาให้ยายชูมหน่อย
อะไรนะ อะไรนะ
อันนั้นนะ
เนี่ย
power bank เจ้านะโอ้ยเนาะยังบ่ได้
อ้าวบ่เคยเห็นตี
ค่อยจะให้ เอฟ ซี เบิ่ง power bank ของแม่แรมนี่ เหมือนมือถือวอหนึ่งและวอสอง
หนักมาก ขอบอก
โอ้โหเท่าไหร่วะอันนี้นะ
หกร้อย
ปื๊ด เอฟ ซี เคยรู้จักไหมเนี่ยเปิดวิทยุก็คงจะได้ค่ะ
เจสแนะนำ
บอกเดี๋ยวยายไปจัดมามากหกร้อย
เจสแนะนำ
เดี๋ยวทางนู้นทางนู้นทางนู้น
power bank มาใหม่ค่ะ
มาเข้ากระเป๋า
ดู ใครเคยเห็นบ้างโอ้โหบ่แม่นธรรมดาได้ YouTube
ปู่ย่า power bank
<laughs>
เบียร์ไงคุยกับเบียร์
อ่า พระอาจารย์ก็มาดูด้วย
โอ้ยเพื่อ
อ่า
ยังก็ ลาบปลา ลาบเปียก
พระอาจารย์สมบัตินะที่ที่
เลวเอเล่
ที่ใส่อ่า อืม
แล้วพอแล้วพอแล้ว พอเรียนเบิร์ตอนโอเคแล้ว
ถุงยูพีเบ
พอเรียนเบิร์ตอนเบิร์ตเบ็ดเป็นเบ็ดนะ
ถุงยูพีก็ได้นี่
เดี๋ยวไปเกี่ยวอีกมันก็แหลกมันแหลกมันเปื่อยมัน
เดี๋ยวจะไปชุมไปช่วยเขาล้างจานนะโอ้ไปบ่ได้นะ คนนั้นอยู่ตรงนั้นคงไปไม่ได้ดอกไฟ
นี่นะคะ เรียบร้อยไปจุดหนึ่งก็ยังเหลือเยอะมาก ที่หนึ่งนะก็แม้นมืดนะคะนั่นนะ
นะพระอาจารย์มาช่วยตำแล้วเด้คือสิเร็วเร็วอยู่ดอก <laughs> อืม ควรค่ะพี่
คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวไปป่งหม้อก่อนค่ะ นี่นะคะประลอง
ปงหม้อเลยมาเดี๋ยวกันถือให้มา
ป่งหม้อแล้วเหรอ
แล้วหรือเปล่า
เป็นนาทีแล้ว
อ่ะสต็อปปะ
หน้าข่าวเปิ่นเปิ่น รอดูประลองผ่านช่อง
มืออื่น
ทีวีนะวันนี้
โอ้ยยังไม่ออกหรอกมืออื่นมือฮือพูน
ยังไม่ออกได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เขาต้องอยู่ทีวีได้เฮ้ย แม่แรมก็บอกออกทีวีบ่
บอกเออก็ไม่ได้เป็นพยาธิ
ทุกคนก็บ่ได้เป็นพยาธิได้ล่ะเขามาอันนั้นเฉยๆเขามาอันนี้นะ
อ๋อจะเป็นสหายนี่ คนไม่ได้เป็นสหาย
เอาอันเจ้าเขาถ่ายอยู่บ้านผู้ใหญ่อันเด้คือเห็นเจ้าสัมภาษณ์อยู่ไหม
อ๋อมันไม่สำคัญก็ไม่ออกหรอกก็ถ่ายเฉยๆเอ็ดทำก็เลยว่าเอ็ดภาพก็เลยไปสนั่น
ตักมาเดี๋ยว
เอาไปเดี๋ยวตามไปดู
มาปรงครับบัดนี้
ตามไปดูแม่แรมว่าปรุง
ยายเฮียไหมล่ะเฮียแล้ว เฮียแล้วเสียดายมัน
เอาทับปี้ค่อยไปสลือแล้ว คุณยายคุณยายรอ
อ๋อ
ให้ใส่รองเท้าค่อยไป
เออเอาดิ
รองเท้าค่อยเอาไฟในหม้อตัวเลอะแล้วเหม็นแล้วนะ หม้อใหญ่เขาน้ำให้เขาได้คือเขาเลยเด้อ
ไม่ไม่ได้เห็น
แรมไพ่ไหม้เลยวะ เห็นไพ่ไหม้หม้อแล้วนะเนี่ย
ยังไม่หม้อเขาได้หม้อหลวงเขานะไม่ไม่ดอก
บ่ค่อยได้ยินกลิ่นมันแล้วได้
น้ำมันยาดลงน้ำมันยาดลงมันเลยไหม
นี่ตัวนี้ตัวนี้นะมันจะแห้งกูถือเลยเด้อที่คอยหนึ่งนะจะแห้งทุกครั้ง
ถูกแล้ว
มาปรุงไว้มองนี่สะก่อนก็ได้ค่ะมันเย็นนะ
เอาผ้าเอามาเอามา
แต่ว่ามันมีหม้อไผ่ไหม้อยู่ได้แม่แม่แม่ผู้ใหญ่เอ้ย
เอาผ้ามาสองอันเลย อืม
หม้อไผ่ไหม้เนี่ยชงใช้อันใดวะ
อันเลย
อ
อันนี้บ่
ืม
อันนี้บ่
อ๋อ โอ้ย
เปื่อยแล้วตัวนี้ก็เปื่อยแล้วค่ะ มาเลยค่ะ ตัวนี้ไฟไม่มอละนี่เอาลงเลย เนี่ยแม่มาเร็ว
สิเลอผ้าได้อันเดียวไปสิเลอบดผ้าปุ๊บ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 
อันไม่ได้อายนะคือไฟไม่มอ
ไม่เพิ่งนั่นละนี่นะ
ไม่ตัวนี้นะ คอยบอกอยู่กับเบิ่งแน่
โอ้ยโตโต
ไฟไม่หมด
นึ่ง หม้อนี่หม้อใหญ่ค่ะ คืน ไปพรุ่งนี้กวนข้าวทิพย์ วันนี้เราก็เตรียมของไว้ค่ะ การนึ่งมันนึ่งมินนึ่งถั่วนึ่งอะไร สารพัดนึ่ง
มันขึ้นอะไรมันไม่
บอกอยู่ว่าแต่หึงเอาแม่เอาแม่เอาแม่
อย่าพาเอาน้ำใส่เนาะ
ค่อยห้องอยู่ค่อยไปเอ็ดบวงสรวงแล้วนะ มันสุกละโป่งดูโป่งดูห้องอยู่แต่หึง ตอนนี้เอาเจอไหม
ไฟไหม้หม้อเขาอ่ะ
ได้ไฟน้ำไหม ไปโป่งตัวน่ะไฟละไหม้หม้อใหญ่เขานี่ นี่ทุกเวลาน้ำมันนี่นะเร็ว
ยุ้ย ยุ้ยมาปงน้ำลาวนะยุ้ยเอ้ยปงน้ำแม่พูดนะ อ้าว
จักละถือโทรศัพท์อยู่หันละไฟละไหม้หม้อเบ่ละนี่ไหม้เบ่ละตัวนี้ก็
อ๋อบ่ได้อันอันนี้เนาะ หายสิเลย
ตัวนี้ก็ละไหม้ได้คอยเบิ่งแล้วนี่ น้ำแห้งละนี่ไหม้ละตัวใหญ่นี่ก็มาดู
ไม่เบิดกูอันนะชิเลอร์สมัย
ไม่ไหวไม่ไหวลูก
ห้องบ่มีอันป่งเนาะ
นั่นละยันหม้อเขาไหม้ไหนโป่งดูโป่งดู โอ้ยอยู่นี่ก็เนาะจักเพนเลย
อ่าก็จับอยู่เด้
เปลี่ยนเขาสิ
อ้าวหนูยกอยู่เด้เมื่อกี้น่ะ
โละแล้วบอก
โละแล้ว
นั่นละเอ็ดได้ไม่ดีเอ็ดมากัน
ลวกทาง
โป่งเลยตัวนี้ก็มันละไหม้หม้อเขาเบาะอยู่ตั้งแต่ โป่งเลยค่ะค่ะมีนึงนะโป่งเลย เอาน้ำเพิ่มนะ นี่จะโป่งตัวนี้ คือนั่นแล้วแต่ว่า
มายุยอันไม้อันนี้
มันสิตก
มาแม่ผู้ใหญ่มา
มาคุณยายลองมาตัวนี้มา
นี่เอามาวางไว้นี่เด้อนี่ วางไว้นี่ก่อน
ไม่ไม่วางเดี๋ยวมันจะดำ
มันจะดำได้ไงวางไว้ในเคียง
สิเหลือเจ้าได้อันเดียวติ
เอามา
ตัวย่าน้ำก็อีก
มันมีโหดอันนั้น ไปใส่อีกได้
กินปลากายมันตามที่ละ เหนียวปลากายเด้งดีขนาดนี้ยัง
อู้ยากแท้
เอ้าก็ยากหั้นแหละ ตู้เฮ็ดเบิดมือแฮ่งต้องละติดหู โอ้โฮ
อย่าบ่นอย่าบ่น
ที่เลิกรับประกันนะ ย่างหลายมาเลย
ทำไปเลย
นี่ตักใส่ถุง
ใส่ไม้หม้อ
จบคลิปแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามให้ยายด้วยค่ะ